บีเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาเรื่องผมแห้งผมเสียผมแตกปลายผมไม่มีน้ำหนักจนได้มาลองตัววิเวียนคอลลาเจน Hair Revive ติดใจมาก เพราะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย หลังใช้นะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าผมนะคะ กลับมามีน้ำหนักมากขึ้น และซ่อมแซมปรับสภาพผมที่แห้งเสียนะคะ ให้กลับมาชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ และส่วนผสมหลักๆนะคะ มีไฮยาลูรอน เคราติน และคอลลาเจน ที่จะช่วยให้เส้นผมนะคะ กลับมาดีขึ้นนะคะทำให้ผมนุ่มลื่นเงางามมากขึ้น สำหรับคนที่ชอบย้อมผมดัดผมนะคะบีแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าผมบีนะคะ ดีขึ้นเพราะตัวนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์จริงๆค่ะ และเขาลือกันนะคะว่าแบรนด์นี้นะคะ ใช้แล้วผมหอมนุ่มลื่นนะคะ เพราะตัวนี้นะคะเขาดังเรื่องความหอมอยู่แล้ว และความหอมนะคะ ติดทนได้นานมากๆสำหรับใครนะคะ อยากมีผมที่หอมเงางามมากขึ้นนะคะบีแนะนำของวิเวียนเลยค่ะ รับรองว่าดีมาก